สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำนะคะเกี่ยวกับการ diy ใช้รถ ปาเจโร่สปอร์ต ทำเป็นรถนอนนะคะ หรือสไตล์แบบ campercar นะคะ ซึ่งผ่านการนอนมาแล้วหนึ่งคืน ถือว่าโอเคมากนอนสบายมาก เดี๋ยวเราจะให้ดูกันก่อนนะคะ เริ่มต้นเลยสำหรับ ปาเจโร่สปอร์ต มันจะเป็นรถสไตล์สไตล์แบบว่าครอบครัวที่มีที่นั่งอยู่ประมาณเจ็ดที่นั่งเนาะ ตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราจะพับเบาะทั้งหมดลงเลย เพื่อที่จะให้พื้นที่ด้านหลังเป็นพื้นที่นอนของเรานะคะ ไปดูกันค่ะ
ก่อนอื่นเราจะพับเบาะ บริเวณตรงกลางก่อนนะคะ ตามมาด้วย ที่นั่งเบาะด้านหลัง
ซึ่งตอนนี้พับเสร็จหมดแล้ว มันจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ลาดยาวไปเลยค่ะ ทีนี้นะคะในส่วนของช่องว่างอะค่ะ มันจะมีพื้นที่ว่างอยู่ตรงด้านหน้านี้นิดนึงนะคะ เราจะใช้กล่องนะคะ เป็นกล่องพลาสติกไซส์ประมาณนี้ค่ะ เข้าไปอัด เพราะว่ามัน มันจะไม่ค่อยเสมอค่ะ พื้นเบาะตรงนี้มันจะลาดเอียงลงมานิดนึง เดี๋ยวเรานอนแล้วมันจะนอนไม่สะดวก นะคะ เราจะใช้ตรงนี้นะคะมาช่วยค้ำยัน แบบหนึ่งนะคะ ค้ำยันในส่วนของเบาะที่เราจะปูค่ะ ใส่สองฝั่งเลยนะคะ มันจะพอดีเลยค่ะ สำหรับขนาดของกล่องนะคะ อยู่ที่ประมาณความกว้างค่ะเอ่อสิบเจ็ดเซนนะคะ แล้วก็ความยาวนี้น่าจะแล้วแต่เลยเนาะอยู่ที่ประมาณยี่สิบห้านะคะ กว้างอยู่ที่สิบเจ็ดเซนค่ะ ก็คือสิบเจ็ดเซนติเมตรในแนวนี้เพื่อที่มันจะพอดีกับเบาะเลยนะคะ ทีนี้เราก็จะได้เหมือนเป็นการเติมนะคะในส่วนของช่วงที่นอนทั้งหมดเลยค่ะ ซึ่งจากการวัดระยะแล้วนะคะ ตั้งแต่ตรงกล่องสีน้ำเงินหรือว่าชายพับของเบาะ ส่วนพับของเบาะเลยนะคะ มันจะได้แค่หนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรจนถึงตรงนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นคนที่มีความสูงเกินหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรอ่ะมันอาจจะยากนิดนึงเวลาที่เราปิดประตูหลังลงมานะคะ ทีนี้เราจะมากางปูรองนะคะด้วยอันดับแรกเลยค่ะ จะเป็น ที่รองคานของเด็กนะคะ ชั้นที่สองเนี่ยปาล์มใช้เป็นที่นอนยางพารานะคะ ที่พับได้มีความหนาประมาณสองนิ้วด้วยกันนะคะ ปูไปเลย โอเคค่ะ ซึ่งความยาวมันจะเลยอีกเหมือนกันนะคะ เราจะใช้วิธีโดยการดันข้างหน้าขึ้นนะคะ แบบนี้ โอเค ให้มันพอดีกันนะคะ ก็จะได้ในลักษณะแบบเหมือนเป็นที่นอนที่มีพนักค่ะ ต่อมานะคะ คือเราจะมีอันนี้ค่ะ คือมันเป็นของเหลือใช้อยู่ในบ้าน เขาจะเป็นข้อกั้นเด็กนะคะ ซึ่งทำมาจากท่อ พี วี ซี สิบแปด มิลนะคะ ครึ่งนิ้วนั่นเองค่ะ ตัวนี้ก็คือเอาเป็นว่ามันสำเร็จมาเลย มันจะมีการเจาะตะปูแบบนี้นะคะ ในการยึด ซึ่งจะแข็งแรงมากๆค่ะ ต่อมานะคะ เราจะทำในลักษณะแบบนี้นะคะ ด้วยความที่มันมาแบบนี้เลยเนี่ย ตรงช่วงข้างบนน่ะมันจะโค้งนะคะ เพื่อให้เราทำเหมือนเป็นขาได้อยู่แล้วนะคะ เราจะประกอบแบบนี้ค่ะ เพื่อทำเป็นชั้นวางหรือว่าเป็นโต๊ะนะคะ แล้วอีกอันนึงที่มันเป็นอะไหล่ของมันมาอยู่แล้วนะคะ มันก็จะเป็นรูปแบบนี้เลยค่ะ เราก็จะเสียบเข้าไปนะคะ กับตรงท่อ พี วี ซี สีน้ำเงินเนาะ ซึ่งระยะความสูงอะค่ะ มันจะคุมเบาะที่พับของปาเจโร่ได้พอดีเลยนะคะ อึ๊บ ใส่ด้านหนึ่งก่อนนะคะ หลังจากประกอบเสร็จค่ะ มันจะเป็นโครงนะคะของชั้นแบบนี้ ความสูงตรงนี้นะคะ จะอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า เซนติเมตร ความกว้างของคอกนะคะ หรือว่าตรงที่เราจะทำเป็นโต๊ะกว้างอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ด เซนนะคะ แล้วก็ความยาวอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ เซนติเมตรนะคะ ตัวก็จะได้เป็นรูปร่างแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราจะใช้แผ่นอะคริลิกใสหนาอยู่ที่ สอง มิลนะคะ ความกว้างคูณยาวเนี่ยความกว้างจะอยู่ที่ประมาณ หกสิบ เซน ความยาวจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนนะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ เราจะเอาตัวนี้วางเข้าไปเพื่อที่ให้มันเหมือนช่วยเสริมแรงนะคะ แบบนี้ค่ะก็จะได้ในลักษณะแบบนี้ออกมานะคะ จะเป็นลักษณะของโต๊ะแบบนี้นะคะที่อยู่ข้างใน แต่ช่วงตรงกลางอะค่ะบำจะเสริมแผ่นไม้นะคะ ก็เป็นเศษไม้แถวบ้านอีกเหมือนกัน เอาใส่ไว้ช่วงตรงนี้นะคะ แผ่นไม้คือไม่ค่อยมีน้ำหนักที่หนักเท่าไหร่นะคะ เนี่ยค่ะ เอาไว้ช่วยเสริมแรงตรงกลางให้เขาได้แข็งแรงขึ้นอีกนิดนึงนะคะ แล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวเราไปหาผ้าปูสวยๆมาคลุมโต๊ะกันค่ะ โต๊ะของเราก็จะประมาณนี้นะคะ คุมแบบทั้งส่วนที่เป็นท่อนะคะ แล้วก็ส่วนที่มันไม่สวยเท่าไหร่เนี่ย ให้มันดูโอเคออกมานะคะ ตัวนี้จะเป็นผ้าโบฮีเมียนที่ใช้เวลาไปเต็นท์นะคะ ก็จะออกมาในลักษณะแบบนี้นะคะสำหรับโต๊ะหรือว่าชั้นวางค่ะ ซึ่งอยู่ที่การใช้งานของคนเลยว่าถ้าไม่มีกล่องเก็บของหรืออะไรไปวางด้านบนนะคะ มันก็จะเป็น โต๊ะทำงานดีๆตัวหนึ่งเลยนะคะ ซึ่งค่อนข้างแข็งแรงแล้วก็วางของได้น้ำหนักค่อนข้างเยอะเลยค่ะสำหรับปาล์มค่ะปาล์มจะใช้กล่องที่ได้มาตรงนี้นะคะ จากที่ดูโฮมค่ะ จะรู้สึกประมาณ สองร้อย บาทนะคะ เขาจะมีแผ่นข้างบนเอาไว้ให้วางของได้ด้วยเนาะแล้วก็ข้างในเอาไว้ใส่ของค่ะ คือจะมีกล่องสำหรับใส่เสื้อผ้านะคะ อันนี้ก็จะเป็นกระเป๋าเสื้อผ้ายัดเข้าไปหนึ่ง เสร็จปุ๊บเราก็จะเก็บไว้ในนี้นะคะ เป็นกล่องกระเป๋าเสื้อผ้าอันนึงเลย แล้วเราก็จะเอาไปวางนะคะ หนึ่งกล่องค่ะ ต่อมาก็จะเป็นพวกของต่างๆที่เราอยากจะเอาไปด้วยนะคะ ก็จะมีโดยประมาณเนี่ยสามกล่องด้วยกันค่ะ อันนี้จะเป็นกล่องอุปกรณ์ต่างๆนะคะ อย่างเช่นพัดลมชาร์จ ยู เอส บี หรือจะเป็นพวก อุปกรณ์สำรองหม้อต้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเราให้เอาของพวกนี้เก็บใส่ในกล่องไว้เลย เป็นของที่เราจะต้องใช้งานนะคะ สองกล่องค่ะ ส่วนอีกกล่องนึงนะคะ ก็เหมือนกัน จะเป็นพวกอุปกรณ์ของใช้ต่างๆที่จำเป็นนะคะ ปั๊มก็จะรวมไว้ข้างในนี้ ก็คือแล้วแต่ว่าใครจะมีของมากของน้อยอยู่ที่ที่ของจะเอาไปเลยค่ะ ลังไม้สวยๆนะคะ ไปได้มาจากใน Shopee เหมือนกัน ส่วนมากจะชอบซื้อของจาก Shopee นะคะ ก็เอาสามารถใส่พวกอาหารของว่างอาหารทานเล่นของทานเล่นต่างๆนะคะ มาม่าอะไรเงี้ยค่ะ หรือว่าสิ่งที่เราจะหยิบจับบ่อยๆ แล้วก็เอาไว้ใส่ได้ แล้วก็เอาเป็นของตกแต่งได้นะคะ คือค่อนข้างมีน้ำหนัก ถ้าใครรู้จักลังพวกนี้หรือเคยใช้นะคะ แต่มันรับน้ำหนักได้ดีมากกับชั้นวางตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณชั้นวางทั้งหมดค่ะ คือจะไม่ใช้ส่วนนี้ทำงานหรือว่าทำอะไรนะคะ ก็เลยเอาเป็นชั้นวางของไปเลยค่ะ ทีนี้นะคะเราจะมีอุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นโต๊ะ ซึ่งโต๊ะตัวนี้ค่ะ จะเอามาไว้อยู่มุมนี้ แล้วมันจะมีที่เป็น ท็อปไม้นะคะ เอาไว้ให้เราใช้เป็นโต๊ะได้เลยค่ะ ก็คือเราจะใช้ตัวนี้ค่ะ เป็นโต๊ะเอาไว้ทำอาหาร เอาไว้นั่งเล่น เอาไว้ดูอะไรที่นี่นะคะ ก็คือหงายขึ้นมาแบบนี้ อันนี้มันจะหงายไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันไม่ลงล็อกข้างในของมันเยอะอยู่นะคะ อันนี้เป็นรีวิวให้ดูเฉยๆเนาะ แล้วเราก็จะขึ้นมาแบบนั่งเล่นตรงนี้ได้นะคะ ซึ่งความสูงของปาล์มอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบสามเซนติเมตรค่ะ เวลาที่นั่งตรงนี้นะคะ มันก็จะพอดีกับศีรษะเลยนะคะ ไม่ต้องก้มไม่ต้องอะไร แล้วเราก็จะทำนู่นทำนี่ตรงนี้ได้นะคะ ทำอาหารตอนเช้าเหมือนในคลิปนะคะ หรือจะเอาไว้นั่งทำงานดูหนังฟังเพลงนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาหมอนสวยๆเนี่ยเข้ามาใส่ค่ะ เพื่อที่เราจะได้นอนเล่นนะคะ หรือว่านั่งเล่นกันด้านบนรถเลยนะคะ จะมีชั้นอีกหนึ่งอันนะคะ ที่ไปได้ที่มิสเตอร์ diy ราคาประมาณร้อยกว่าบาทนะคะ ตัวนี้เราก็จะเอามาไว้บริเวณด้านข้างพื้นที่นะคะ ตรงนี้ซึ่งสามารถวางได้พอดีเลยค่ะ แล้วก็เราจะเอาไว้เก็บของกระจุกกระจิก power bank นะคะ เกมหรืออะไรต่างๆที่หยิบจับง่ายนะคะ อยู่ในมุมนั้นนะคะ ฝั่งด้านนี้ของรถ ปาเจโร่สปอร์ต ค่ะ เขาจะมีช่องวางแก้วอยู่แล้วนะคะ เราก็สามารถเอาแก้วนะคะที่ใช้เนี่ยมาวางตรงนี้ได้เลย เวลาที่เรา นั่งทานหรือทำอะไรอยู่ในรถแล้วก็ใช้น้ำนะคะ เอาแก้วใส่ตรงนี้ได้เลยก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่มันง่ายหน่อยค่ะ แล้วก็พื้นที่ฝั่งนี้จริงๆแล้ว ถ้าไม่ได้เอาโต๊ะมาวางนะคะ มันจะมีพื้นที่ให้ใส่ชั้นวางใส่ของหรือวางอุปกรณ์อื่นๆได้อีกเยอะเหมือนกันค่ะ สำหรับตรงผ้าม่านตรงนี้นะคะก็คือเอ่อในช่วงเช้าอะค่ะ ถ้าแดดออกหรือว่าในช่วงที่มีแสงแดดจ้าๆตอนเช้าอะมันจะส่องเข้ามาได้เยอะเพราะว่าฟิล์มกรองแสงของรุ่นนี้มันไม่ค่อยทึบเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าเราจะมีม่านนะคะ ซึ่งเราจะมีเชือกผูกค่ะระหว่างที่จับตรงนี้นะคะ กับที่จับเบาะกลางค่ะ แล้วเราก็จะซื้อม่านอันนี้เป็นม่านพลาสติกที่ได้มาจาก มิสเตอร์ diy อีกเหมือนกันเป็นม่านในห้องน้ำที่ใช้ตัวนี้เพราะว่ามันทึบแสงนะคะเนี่ยค่ะมันจะไม่เห็นข้างในเลย แล้วน้ำหนักเบา เราก็เลยใช้นะคะ ซื้อมาหนึ่งผืนเนี่ยจะตัดได้โดยรอบคันเลยก็คือหน้าต่างฝั่งนี้ หน้าต่างฝั่งนี้แล้วก็หน้าต่างบริเวณด้านหลังนะคะ แต่ว่าหน้าต่างบริเวณด้านหลังเดี๋ยวเราจะมีอีกแบบหนึ่งที่ไม่ต้องใช้ม่านนะคะ ให้ความรู้สึกทึบแล้วก็ห้องมันจะกว้างขึ้นนะคะสำหรับตัวนี้ค่ะ ม่านนะคะเราจะใช้ที่ห้อย ซึ่งซื้อมานะคะจากที่ มิสเตอร์ diy อีกเหมือนกันค่ะ เอามาห้อยไว้อย่างนี้นะคะ ห้อยตามเชือกไว้ มันจะบังตาจากบริเวณข้างนอกได้ดีค่ะ คนที่อยู่ข้างนอกอะมองไม่เห็น เพราะว่ามันจะทึบแสงเลยนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ ตรงนี้เราอาจจะมีอะไรมาติดหรือว่าทำให้มันกระชับขึ้นอีกนิดนึงนะคะ ซึ่งยังไม่ได้ดูผ้าม่านดีๆมาติดแต่ว่าอันนี้เราทำแบบ diy กันไปก่อนนะคะ ตัวผ้าม่านและตะขอนะคะ จะเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นตัวหนีบแล้วก็เอาหนีบไปเฉยๆ เดี๋ยวเราลองมานอนกันดูนะคะว่าเวลานอนออกมาแล้วเนี่ยความยาวนะคะของคนที่สูง หนึ่งร้อยหกสิบสาม เซนติเมตรเนี่ยมันจะนอนได้ประมาณไหน อันนี้คือเหยียดสุดแล้วนะคะ แล้วก็เราสามารถเอาหัวเข้าไปนอนตรงหมอนได้เลย เพราะว่าข้างในมันจะเป็นเบาะรองอยู่แล้วนะคะ นี่ค่ะ ก็คือนอนเหยียดได้เลย แล้วก็ตัวนี้สามารถปิดฝาลงมาได้นะคะ นอนสบายมากค่ะ เราจะใช้มุ้งหน้าต่างรถนะคะ ในการช่วยระบายอากาศค่ะ ซื้อมาหนึ่งคู่นะคะ ก็จะสามารถใส่ได้สองด้านด้วยกันนะคะ คลุมไปเลย แบบนี้นะคะ จัดยางยืดของเขานะคะ ให้ ให้มันรัดได้พอดีอะประมาณนี้นะคะ ก็จะได้ช่องระบายอากาศจากทางหน้าต่างของเราละค่ะ ใครที่อาจจะมีความสูงนะคะ เกิน หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตรไป มันจะมีเต็นท์ที่เป็นเอาไว้ใส่ท้ายรถนะคะ ก็คือจะเป็นเต็นท์มุ้งค่ะ สามารถกันยุงได้ด้วยนะคะ แล้วก็เปิดระบายอากาศได้เลย มันจะยึดกับบริเวณประตูหลังนะคะ ไปดูกันได้เลยค่ะ ว่าตอนที่กางออกมาจะเป็นแบบไหนนะคะ ตัวนี้ก็แนะนำอีกเหมือนกันค่ะ ราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าบาทนะคะ รวมส่งก็ หนึ่งพันแปดร้อย กว่าบาท แต่ว่ามันจะขยายพื้นที่นะคะ มาตรงนี้ให้เท้าอะค่ะ สามารถขยับมาได้อีกนิดนึงนะคะ แต่ก็ยังแนะนำอยู่ดีว่ารุ่นนี้เนี่ย ความสูงของคนที่จะนอนในรถไม่ควรเกิน หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตรนะคะ ไม่งั้นมันจะต้องนอนพับขา มันจะเหยียดขาตรงไม่ได้ แล้วอาจจะเกิดความเมื่อยได้นะคะ หน้าต่างของประตูหลังนะคะ มันจะมีขนาดที่เราก็พยายามวัดวัดวัดวาดกันเองนะคะ โดยที่กะขนาดเอาใช้กล่องกระดาษนะคะทำแล้วก็ใช้ผ้ามาหุ้มอีกทีนึงค่ะ มันก็จะแบบได้อยู่ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้จะเอาไว้เป็นม่านบังตานะคะ เวลาที่เรานอนตอนกลางคืนแล้วก็ปิดประตูท้ายนะคะ ด้านในนะคะที่เราปิด ตัวบังสายตานะคะ ก็จะมีช่องแสงมีอะไรเข้ามาอยู่นะคะ แต่ว่าตอนกลางคืนมองไม่เห็นแน่นอน ก็คือวัดขนาดแบบกะๆเอา แล้วก็ค่อยๆตัดเอานะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับ มิตซูบิชิ ปาเจโร่ สปอร์ต diy ในครั้งนี้นะคะ อยากให้เป็นแนวทางแล้วกันค่ะสำหรับพี่ๆที่สนใจนะคะ กับการปรับปรุงหรือว่า diy โดยที่เราไม่ต้องถอดเบาะเลย ไม่ต้องทำอะไรให้มันยุ่งยากนะคะ ใช้สิ่งที่ตัวเองมีอยู่อะเอามาให้เกิดประโยชน์ที่สุดจะได้ประหยัดเงินนะคะ หรือว่าเป็นอีกหนึ่งการเที่ยวในรูปแบบใหม่ๆให้ชีวิตนะคะ ซึ่งเราจะมีอีกหลายๆ อี พี เลยค่ะ ที่อยากจะให้ทุกคนได้มารับชมกัน แล้วก็มีอะไรอยากจะมาแนะนำกันแบบบ้านๆนะคะ รีวิวเองถ่ายเองเที่ยวเองแบบนี้ก็คือเหมือนคอนเซปต์หลักของเราเลยค่ะ ยังไงฝากติดตามกับช่องของเราด้วยนะคะ ใครที่อยากจะรู้ว่านอนในรถนะคะ มันสวยมันน่าสนใจมากขนาดไหน ไปดู อี พี นอนในรถกับ มิตซูบิชิ ปาเจโร่ สปอร์ต คันนี้ได้เลยนะคะ เราไปเที่ยวกันที่อำเภอดอยสะเก็ดมาค่ะ ยังไงเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะ ฝากช่องไว้ด้วยกับ Along นะคะ ขอบคุณมากค่ะ